สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ส่องดวงกับลุงโจ๋โหรา ซึ่งถ้าใครยังไม่รู้ว่าดวงของตัวเองมีดาวอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะวางลิงก์วิธีการผูกดวงชะตาของตัวท่านเองให้เอาไว้นะครับที่ใต้คลิปนี้
หลังสงกรานต์ปีนี้ ก็มาถึงจุดเปลี่ยนดวงชะตาครั้งใหญ่ของคนชาวราศีกุมภ์ โดยเฉพาะในเรื่องของโชคลาภและการเงินของท่าน ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวตัวแทนของโอกาสของชีวิต โชคลาภ คนอุปถัมภ์ค้ำชู ผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ ความรู้ ตำรับตำรา และก็ความหมายอื่นๆอีกมากมาย ดาวพฤหัสบดีได้โคจรย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ อันเป็นเรือนสหัชชะ หรือเรือนของการเดินทางการติดต่อ เพื่อนฝูง ผู้คนในสังคม สังคมโดยรวมของท่านโดยตรง ซึ่งดาวพฤหัสบดีจะโคจรย้ายราศีในวันที่ 19 เมษายน 2566 ในช่วงเวลา 3 ทุ่ม 2 นาที จนถึง 3 ทุ่ม 20 นาที แม้ช่วงที่ผ่านมาชาวราศีกุมจะมีเรื่องดีๆเข้ามาเยอะ แต่ที่ไม่ค่อยราบรื่นและก็มักมีปัญหาก็คือการหาเงินหารายได้ที่มาจากการต้องไปติดต่อกับผู้คนในสังคม หรือการหาเงินหารายได้จากคนหมู่มาก ทำให้การเงินหรือรายรับไม่ได้เป็นกอบเป็นกำได้ไม่แน่นอนตามที่ท่านคาดหวังเอาไว้ แต่หลังจากวันที่ 19 เมษายนนี้ ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นในทุกๆด้าน โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินและการงานที่ต้องหากินจากคนหมู่มากหรือการได้จากสังคม ไม่ว่าจะเป็นในโลกของของจริง หรือในโลกของออนไลน์ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีที่โคจรมาในรอบนี้ เป็นดาวพฤหัสบดีที่ทรงยศ คือมีตำแหน่งทางโหราศาสตร์เป็นราชาโชค จึงมีอำนาจบารมี สามารถดลบันดาลสิ่งดีๆให้กับเจ้าชะตา ให้บังเกิดขึ้นได้โดยง่าย ชาวราศีกุมจึงมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ให้ท่านได้คว้าได้จับได้ทำ ผู้ใหญ่จะเมตตาให้การสนับสนุนส่งเสริมหน้าที่การงานจะดีขึ้น ท่านที่ทำมาค้าขายหรือทำธุรกิจการค้าต่างๆ ก็จะเจริญขึ้น จะเป็นที่รู้จักกับสังคม จะสามารถหาเงินกับคนหมู่มากได้ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ก็จะทุเลาเบาบาง ได้รับการรักษาที่ดี ได้เจอหมอที่ดี ได้พบครูบาอาจารย์ที่ดี ท่านจะได้มีที่พึ่ง มีที่ปรึกษาที่ดี ชีวิตพลิกฟื้นจากร้ายกลายเป็นดี มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียง มีโชค มีลาภ ได้จับเงินแสน เงินล้าน เงินหลายล้าน และสิ่งใดที่ท่านคิดเอาไว้ หรือวางแผนเอาไว้ ก็จะสามารถบังเกิดเป็นจริงขึ้นมาได้ แต่ก็มีสิ่งที่ชาวราศีกุมจะต้องระวังเอาไว้บ้างก็คือในช่วงนี้จนถึงเดือนตุลาคม การติดต่อการเดินทาง การตกลงต่อรองการเจรจาต่างๆกับคนในสังคมกับคนหมู่มากหรือแม้แต่เพื่อนฝูงในเรื่องของเงินเงินทองทองหรือเรื่องของความสำเร็จก็อาจจะยังมีปัญหาอยู่บ้างเพราะที่ราศีเมษนี้มีพระราหูโคจรมาสถิตอยู่เดิมก่อนแล้วเมื่อพระพฤหัสบดีโคจรมาสถิตร่วมด้วยก็จะทำให้เกิดปัญหาหรือเกิดความปั่นป่วนวุ่นวายขึ้นมาได้ซึ่งดาวพฤหัสบดีและพระราหูทั้งสองดวงนี้ก็ไม่ค่อยถูกกันนัก เมื่อมาโคจรอยู่ร่วมกัน จึงทำให้ชาวราศีกุมจะต้องระวังในเรื่องของการเกิดกรณีพิพาทเกิดคดีความเกิดปัญหาความไม่ซื่อตรงในเรื่องของการเงินการทองและการทำธุรกิจธุรกรรมต่างๆท่านยังต้องบริหารจัดการเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเงินทองให้ดี ยังประมาทหรือวางใจไม่ได้ซะทีเดียว จนกว่าพระราหูจะย้ายออกจากราศีเมษ แยกออกจากดาวพฤหัสบดีในช่วงปลายปีก็คือวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ดังนั้นในช่วงวันที่ 19 เมษายน 2566 จนถึง 17 ตุลาคม 2566 นี้ ก็ขอให้ชาวราศีกุมใช้ชีวิตและใช้เงินด้วยความไม่ประมาท และให้ใช้ชีวิตด้วยความมีสติ แล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดี มีแต่เรื่องดีๆบังเกิดขึ้นกับท่าน สำหรับท่านที่ต้องการทำบุญเสริมดวงเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลแก่ท่านในวันที่ 19 เมษายน 2566 นี้ถ้าท่านสะดวกไปร่วมในงานพิธีไหว้พระพระพฤหัสบดีตามที่โหราจารย์ท่านต่างๆได้ทำพิธีจัดไหว้การรับการส่งดาวหรือจะไปตามวัดวาต่างๆที่ท่านจัดงานก็ให้ท่านปฏิบัติตัวตามสถานที่แห่งนั้นแต่ถ้าท่านไม่สะดวกจะเดินทางในคืนวันที่ 19 เมษายนตั้งแต่ช่วงเวลา 3 ทุ่ม 2 นาทีจนถึง 3 ทุ่ม 20 นาทีท่านสามารถทำการกราบไหว้บูชาได้ด้วยตัวท่านเองโดยให้ท่านจุดธูป 19 ดอกตามกำลังดาวของพระดาวพฤหัสบดี แล้วหันหน้าไปทางทิศตะวันออกอันเป็นทิศที่เทพพฤหัสบดีเสด็จมาในปีนี้ แล้วตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานบอกกล่าวขอพรจากเทพพฤหัสบดีให้ท่านดลบันดาลและประทานพรในสิ่งที่ดีให้กับท่านและครอบครัวและถ้าท่านมีกำลังทรัพย์ก็ให้ท่านจัดหาจัดเตรียมเครื่องไหว้บูชาด้วยก็จะเป็นการดี แต่ถ้าท่านไม่สะดวกก็ควรหาโอกาสไปใส่บาตรไปไหว้พระไปทำบุญเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวตัวแทนของพระ ของฤาษีของครูบาอาจารย์ และยังเป็นตัวแทนของความรู้การศึกษาตำรับตำรา ดังนั้นท่านควรหาโอกาสไปทำบุญให้กับครูบาอาจารย์ทำบุญให้กับโรงเรียนร่วมสร้างโรงเรียนสร้างห้องสมุด ร่วมผลิตตำรับตำราร่วมบริจาคหนังสือไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียนหนังสือสวดมนต์ หรือหนังสือที่เสริมสร้างความรู้ในเรื่องต่างๆ ก็จะเป็นการถูกโฉลกกับดาวพฤหัสบดี และถ้าท่านทำบุญด้วยการบริจาคเงิน ก็ให้ท่านทำตามกำลังดาวของดาวพฤหัสบดี โดยให้ลงท้ายด้วยเลข 19 โดยอาจจะเป็น 19 บาท 119 บาท 1,019 บาท หรือเท่าไหร่ก็ได้ โดยให้ลงท้ายด้วยเลข 19 ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาให้กับท่าน
และในวันนี้ ผมมีเรื่องราวดีๆสำหรับท่านที่สนใจในวิชาโหราศาสตร์ไทยที่จะแจ้งให้ท่านทราบอยู่2เรื่อง เรื่องแรกก็คือ ผมมีกลุ่มเรียนโหราศาสตร์ออนไลน์ใน Facebook กลุ่มปิด ที่เมื่อก่อนผมเปิดกลุ่มให้เข้ามาเรียนได้ฟรี ซึ่งก็เปิดมาประมาณ1ปีกว่าแล้วนะครับ ก็มีคนเข้ามาเรียนประมาณ 4,000 กว่าคน แต่ก็ปรากฏว่าคนส่วนมากที่เข้ามาเรียนไม่ค่อยตั้งใจเรียนรู้กัน ทำให้จากวันนี้เป็นต้นไปนะครับ ผมก็เลยตั้งกฎขึ้นมาใหม่ว่า ถ้าใครอยากจะเข้ามาเรียนก็ต้องเสียค่าเข้ากลุ่ม 199 บาท เผื่อว่าเสียตังเรียนกันแล้วจะได้ตั้งใจเรียนกันมากขึ้น แต่เงินจำนวนนี้ก็ถือว่าน้อยมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับสิ่งที่คุณได้เรียนรู้ในสิ่งที่ผมสอน เพราะคุณสามารถนำไปใช้ในการดูดวงให้ตนเอง หรือจะนำความรู้นี้ไปทำเป็นอาชีพเป็นหมอดูทำนายดวงชะตาก็ได้ แค่ดูดวงให้ลูกค้า1คนคุณก็ได้ค่าสมัครเรียนคืนแล้ว แต่ประเด็นหลักๆที่ผมตั้งใจเอาไว้ก็คือ ผมอยากให้คนไทยได้มาเรียนรู้ในศาสตร์นี้กันให้มากๆนะครับ เพราะว่าสามารถนำไปใช้ในการวางแผนดำเนินชีวิตของทุกท่านได้จริงๆ สำหรับท่านที่สนใจที่จะเข้าเรียนก็จะมีวิธีการดังนี้นะครับ ขั้นแรก ให้ท่านโอนเงินไปที่ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 0468131471 ชื่อบัญชี นายฐิติพันธ์ จากนั้นก็ให้ไปแอดเป็นเพื่อนกับผม ใน Facebook ที่มีชื่อว่าลุงโจ๋โหรา แล้วก็ส่งหลักฐานการโอนเงินเข้าไปที่กล่องข้อความใน Facebook ของเฟซลุงโจ๋โหรานะครับ จากนั้นผมก็จะเชิญท่านเข้าไปในกลุ่มเรียน แล้วท่านก็สามารถเริ่มเรียนก็ได้เลย และในเรื่องที่2ที่จะแจ้งให้ทราบกันก็คือ ตอนนี้ผมกลับมาเปิดรับทำนายดวงชะตาอีกครั้งหนึ่งแล้ว ก็มีค่าครู 900 บาท ใช้ระยะเวลาในการดูไม่เกิน1ชั่วโมง โดยดูผ่านทางช่องทางไลน์ ถ้าท่านใดสนใจก็ให้แอดไลน์ไปที่ JOE 5142 นอกจากนี้แล้วนะครับ ทุกท่านก็ยังสามารถเข้าไปพูดคุยกับผมได้ใน Facebook Page ที่ชื่อว่า ส่องดวงกับลุงโจ๋โหรา ก็จะมีเกร็ดความรู้ทางโหราศาสตร์ และเรื่องอื่นๆมาโพสต์ให้กับทุกท่านเป็นประจำ สุดท้ายนี้ครับผมก็ขออวยพรให้ทุกท่าน มีแต่ความโชคดี มีแต่ความสุข คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกท่านนะครับ ด้วยความรักและปรารถนาดีจาก ลุงโจ๋โหราครับผม